มาจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไก่ย่างส้มตำกินกันนะคะ ตอนแรกน้อยก็ว่าสิเฮ็ดแต่ข้าวหน้าไก่ให้สองหนุ่มเพิ่นนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าพอได้ไก่แล้วก็คิดว่า โอ้ คือได้ตำบักหุ่งแซ่บๆ กินกับคือสิคักเนาะ ก็เลยได้เฮ็ดตำบักหุ่งพร้อมนะคะ อันดับแรกเฮาก็สิมาทำการหมักไก่ของเฮานะคะ ไก่น้อยใช้เป็นสะโพกนะคะ แต่ว่าน้อยบ่ได้ปาดเอากระดูกเพิ่นออกนะคะ สิไปเอาออกหลังจากที่ย่างแล้วนะคะ ก็ทำการปรุงรสนะคะ มีรสดี น้ำตาล ซอสหอยนะคะ ซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวใส่ลงไป คลุกให้เพิ่นเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเข้าหม้ออบลมร้อนเลยนะคะ เพราะว่าน้อยบ่ได้หมักไก่ไว้เนาะ น้อยก็เลยสิทำการอบไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาทำการยำการฝานบักหุ่งนะคะ บักหุ่งเหิมเหลือมื้อนั่นล่ะค่ะ แล้วก็บักหุ่งหน่วยใหม่นะคะ หน่วยนี้ก็สิเหิมแล้ว ฝานบักหุ่งแล้วแล้ว ไก่เฮาก็สุกพอดีนะคะ น้อยก็มาทำการหั่นการซอยไก่ย่างของเฮานะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นตาแซ่บเนาะ เสร็จแล้วก็ทำการจัดเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ จานไผจานมัน สามคนพ่อแม่ลูกนะคะ เนื้อไก่ฉ่ำๆ เลยนะคะ อันนี้เป็นของบ่าวก้องภพนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการตำบักหุ่งเลยค่ะ สูตรเก่าสูตรเดิม หมากพริกนะคะ น้ำตาล ผงชูรส รสดีใส่ลงไป ตำบักพริกแหลกแล้วก็ทำการปรุงรสนะคะ น้ำตาลมะพร้าว ปลาแดกนะคะ มื้อนี้น้อยใส่น้ำปูพร้อม มะเขือเทศ หมากถั่วนะคะ อันนี้เป็นมะกอกน้อยนะคะ หมากนาวบีบลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตำเครื่องให้เพิ่นเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็หว่านเส้นบักหุ่งลงไป ก็สิมีเม็ดผักกระถินที่เหลือจากมื้อก่อนพร้อมนั่นล่ะค่ะ เทลงไปใส่กัน เสร็จแล้วก็ทำการตำการยั่วให้เพิ่นเข้ากัน นี่ค่ะ หน้าตาตำบักหุ่งของเฮา ก็ทำการตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ เพราะว่าคุณพ่อบ้านกับคุณลูกชายเพิ่นมาถ่าแล้วนะคะ หน้าตาส้มตำบ้านๆ ก็สิหน้าตาประมาณนี้นะคะ คลิปนี้น้อยก็ได้ถ่ายไว้หลายมื้อแล้วนะคะ แต่ว่าหาแต่สิมาตัดมาลงคลิปนะคะ ก็เลยสิได้เป็นเอกลักษณ์ของช่องแล้วล่ะจ้า ถ่ายเดือนนี้อัปโหลดอีกทีเดือนหน้าพะนะวะ มาค่ะ บัดนี้มาซดตำบักหุ่งกับปิ้งไก่นำกันนะคะ ข้าวเหนียวบ่ได้มาไว้ก็เลยได้กินข้าวเจ้านะคะ ช่วงนี้เทิงบ่ได้ไปสีมาไว้พร้อมนั่นล่ะจ้า แต่ว่าก็กินข้าวแซ่บคือเก่า กินกับหยังก็แซ่บคือเก่านะคะ แฮ่งกินกับผู้บ่าวน้อยๆ นี่แฮ่งแซ่บนะคะ เห็นลูกกินข้าวแซ่บแม่ก็มีแฮงใจตื่นเช้ามาหาแนวอยู่แนวกินสู่กินนะคะ